แม่นบ่พ่อ
งวดเอองวดสองตัวหนึ่งแล้วเราเขียนลงนี่เด้อนี่เราว่า
ค่ะ
นี่นี่แบบจื้อไว้แบบนี้มาบอกเลยข้างหมอแล้วหมอมาบอกพ่อแม่หมอซื้อซื้อวัดตระกูลหมอละพี่น้อง
โอ้สามตัวตรง
น้องหมอละซื้อเหมือนกันเด้อ
สองสองหนึ่ง
เออเพิ่นน่ะกูบอกงวดแรกเด้นี่เพิ่นสิบอกหกงวดพ่อเพิ่นว่าบอกกับมันแหม
ครับ
ๆอืม
บอกกับหลานนั่นบอกกับหานนั่น
เพิ่นเพิ่นสิให้จักงวดก็ค่ะพ่อ
ให้หกงวดมันว่า
ให้หกงวด
เมื่อก่อนมันโทรมาไหนบาง
ครับ
มื้อแรงมื้อแรงมื้ออื่นก็สิโทรหาผู้ลุงอีกย่านย่านผู้ลุงบ่ซื้อ
ครับ
เลขตัวนี้มันว่า
อย่าลืม
อืม
เออถือออกให้แท้คิดบอกหกงวดนี่จะให้ถือทุกหกงวดเลยเขาว่าไหมมันบอกให้ฟัง
ครับ ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่ะสวัสดีคุณพ่อ สำราญชัยนะครับ
ทางข้างนี้มันจังเจียงเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
คุณพ่อ
ปาดบรรยากาศจะมาคักแท้เนี่ยอยู่กับฟาร์มควายของคุณพ่อสำราญชัย
บรรยากาศคือดีแท้ นางอยู่เทิงห่านไปด้วยพ่อ ปกติเราก็เคยอยู่เทิงห่านหมอล
เพื่องกันนั่นเนาะเพื่องก็เอาเอามาใหม่ๆซื้อมาใหม่ๆว่า
ครับ
หาเพื่องมาไหวย่างเพื่อเอาโลกว่านอนอยู่บดขึ้นกับยายนอนนอนซ่อม
ำออกแล้วบอกพ่อ
นี่นี่นี่
นั่น
โอ้
ลูกบักห้อย
สมหมานแต่พ่อ
ป๊า
ลูกบัก
ตัวผู้ให้ตัวแม่
ลูกบักเก่าเจริญเนาะลูกนี่
คือซื้อมวนแท้ค่ะ
อืมลูกเก่าเจริญพอมันได้ตัวแม่อีกแล้วออกมาบางอย่างก็ออกมาได้ตัวแม่อีก
โอ้
โอ้คือหมานค่ะ
นี่ยังยังตัวนั้นบาดนี่สิออกอีกแล้วไว้ไว้นี่แม่มันน่ะตัวใหญ่ๆน่ะ
ครับ
คือหมานแท้พ่อ
แต่ตัวแม่ไหม
ป้าจะพ่อเรา
เพื่อนนั่นพัดได้แต่ตัวหัว
ค่ะ
เออ
แสดงงวดนี้จะมีโชคเนาะพ่อเนาะ
คนมีโชคเอ็ดจังได้กะหามบ่อยู่พี่น้อง
ตีสองเนาะสามสิบสามนาฬิกาบ้ามันคือตรงกับเด็กฤาษีกูที่เนาะบอกสามสองสองนี่อันบอกสามสามสองอยู่เนาะว่า
ค่ะ
บอกครับ
เด็กฤาษีบ่ได้นี่สองแปดเก้าแม่นบ่บัตร
บอกครับ
ฤาษีองค์ดำผู้นี้บ่ได้ แปดเก้าสองนาน
ค่ะ อื
บัตรมาบัตรองค์ดำนี่บ่ได้เจ็ดเก้ากับแปดสี่
ม
หมอฤาษีบ่ได้สี่เก้ากับแปดเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
พ่อที่ว่าปู่ฤาษีอินดำเหมือนไหมครับ
โอ้ เออองค์ดำนี่ผู้ฤาษีองค์ดำ
เพิ่นว่า ครับ เพิ่นว่าจะโทรมาหาเพิ่นโทรมาหาพ่อได้ยังครับ
มือมือก่อนมีมีแต่ลานบักมันได้แหละมันโทรมาไหม
ครับ อืม
มันว่าอันผู้ลุงจะซื้อแล้วบ่ฉันยังไม่ทันซื้อร้านได้บ่
ครับ
ว่าเขาจะฟังก็ไปให้เจ้าจักหมื่นหายเจ้าเจ้าซื้อได้มันว่ามีจะบ่เงินมีอยู่ว่า
ครับ
พอลุงมีอยู่ร้านนี่มันมันได้แปดหมื่นนี่
ป้า
ครับ
มันบ่เคยซื้อเรือบักทหารไปหากล้วยใหม่ก็พอมัน
ค่ะ
อืม
ไปพ่อก็เพิ่นแม่อยู่ผู้มโนผู้บักใหญ่แม่ไปหากล้วยใหม่ไปขายหมอทหารเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ร้านน่ะ
ซื้อตัวเท่าไรก็หมื่นห้า
บ่แล้วมัน มันว่าสิสิฝากเงินมาให้พอลุงหมื่นหาให้ซื้อเลข
ครับ
ค่ะพ่อ
ข่อยแล้วว่าข่อยมีอยู่ร้านได้ว่าบ่ต้องบ่ต้องฝากมาดอกข่อยว่า
พ่อตอนเพิ่นเขียนให้สองสองหนึ่ง
ค่ะ
เออสองจุดหนึ่งอะไรตอนข่อยบ่ซื้อ
ลักษณะแบบใดก่อนคุณพ่อเพิ่นตอนไปเจอ ฤาษีนะ คล้ายๆยังก่อครับ
โอ้หมอหมอหมอนั่นบ่หมอให้ฟังบ่
ครับครับ
หมอหมอไผหนอบ่ให้ฟังหนอดอกบักบ้านเราข้ามมันแล้วหมอทหารรุ่นเดียวกัน
ค่ะ
มันว่าคันมึงอยากรวยมึงขึ้นไปผู้มโนนี่ฤาษีองค์ดำเพิ่นจะอยู่หันมันแต่ว่าบ่บอกเลขหรอกเพิ่นเพิ่นหักสิว่าของเพิ่นไปหันหมอนั่นว่า
ครับ
หมอเลยขึ้นไปหากล้วยไม้อยู่หันไปพ่อเพิ่นพอดีนี่
อืม ค่ะ
องค์ดำนี่ เพิ่นเลยว่า เงินนี่เราว่าอย่าอย่าอย่าเก็บไว้หลายเด้อว่าซั่นเจ้าเจ้าเป็นทหาร เก็บไว้จักสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเรามาบอกเลขกูว่าหมอนะว่าหรือจังไดหมอก็คิดอยู่เด้
ครับ
หมอบ่เคยซื้อเลขเนาะ
บอกว่าเงินนี่อย่าเก็บไว้หลายบ่พ่อ
บานนี่บ่คัก เออบ่ให้เก็บหลายบานแล้วเราเขียนให้บาทนี่มัน คนมันปึกหลายเราว่ะเพิ่นเว้าเพิ่นเลยเขียนตัวนี้ตรงๆเลยได้บาทนี่
ค่ะ
เขียนเป็นเลขไปเลยนะ
งวดสองสองหนึ่ง
โตใดพ่อ
เอองวดเอองวดสองตัวหนึ่งแล้วเราเขียนลงนี่เด้อนี่เราว่า
น่ะมันบ่พ่อ ค่ะ
นี่นี่แบบจื้อไว้แบบนี้มาบอกเลยข้างหมอว่าได้กล้วยไม้มาหมอมาบอกพ่อแม่หมอซื้อซื้อวัดตระกูลหมอละพี่น้อง
โอ้สามตัวตรง
น้องหมอละซื้อเหมือนกันนะ
สองสองหนึ่ง
ๆเป็นเป็นเลขของปู่องค์ดำที่จ้ะพ่อ
นี่เออองค์ดำคนนี้อยู่ผู้มโนใหญ่นะเพิ่นมองมองฤาษีเราอยู่ไปอยู่ตะกี้บ้านฤาษีเราใหญ่ไปอยู่ผู้ค่อยไปอยู่กัน
ปู่องค์ด
พูดแล้วเมืองเล่าวเพิ่นนี่ฤาษีตัวนี้
ำค่ะ
เพิ่นนี่เพิ่นนี่สิมาแทนหรือจะได้กับบ่ฮู้
ค่ะ
ผู้ไม่บ่พ่อ
ผู้ใหม่แล้วนี่องค์ดำน่ะ
แสดงว่าภูมิดีเนาะ
เพิ่นเพิ่นเออเพิ่นน่ะกูบอกงวดแรกเด้นี่เพิ่นสิบอกหกงวดพ่อเพิ่นว่าบอกกับมันแหมบอกกับหลานน่ะบอกกับหานนั่น
ครับ ที่เพิ่นหลานไปเจอเป็นยังไงก็พอคล้ายๆคนบ้าที่บอกพ่อ
ห้วย
ที่พ่อได้ยินครับ
อันนี้บ่
ที่เพิ่นเขียนให้ไหม
เออคือมันว่าเลี้ยวเบิ่งกับเป็นตาย่านคือคนบ้าคนหลงป่าจะคือคนป่านี่มันว่าเลี้ยวเบิ่งแต่ว่ามันบ่เบิ่งบ่เบิ่งหลายมันว่า
ครับ ครับ
นี่เด้เพิ่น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 เขียนให้นี่มันว่าของของมันได้นี่
อ๋อลายมือเพิ่นบ่พ่อ
มันฝากฝากมาให้เออข่อยก็เลยจับจื้อไว้เลยแหม
อ๋ออันนี้คืองวดก่อน
เออ
เอองวดเอองวดก่อนนี่เพิ่นเขียนเขียนมาแบบนี้เลยมันว่า
สองสองหนึ่ง
ครับ
ให้ให้เจ้าไปเบิ่งผู้ลุงมันว่าฝากมาให้ผู้ลุงเบิ่งแหม
ค่ะ
จ้ะ
ที่แรกเพิ่นบ่เชื่อบอกครับพ่อ
ห่วย เออ
แต่ว่า
เอามัน
นิ้วมือนี่ยังสะอาดที่บ่พ่อเพิ่นแนมเห็นน่ะ
มันว่าเลี้ยวเลี้ยวเบิ่งเล็บเบิ่งตีนเลยเมื่อคือคือคือพวกหน้าใหญ่ๆนะมันว่าขาวงามแท้หมอว่า
ครับอืม
แต่ว่าเบิ่ง
ครับ
ว่าบ้าก็
หน้าตารูปลักษณ์มันคือคนบ้าเตี้ย
เออคือ คือว่าผมเอาเป็นญาติมันว่าเขาเจ้าเป็นเจ้าญาติแต่ผู้ลุงแลนใหญ่แล้วว่า
ปัดไปเบิ่งมือเบิ่งตีนเอาคือดูดีคือเป็นคืออัน
เออ เราบ่ดูหน้ามันว่า
อืม
ครับ
ค่ะ
มือสะอาดดีมาหรือหน้าใหญ่ๆมาลี่อยู่แถวนี้บ่หมอว่านายพ้นนายอะไรผมบ่นอนว่า
ค่ะพ่อ
คนบักงามนึงแต่ว่าหักเป็นญาติแนวบ่จักหนวดลุกคุ้งข้างนอกมันว่าผมยาวมันว่า
ครับ แสดงว่าหลานของคุณพ่อไปเจอครั้งแรกเลยแมันบอกครับอืม
เออครั้งแรกเลยได้ไปไปพ่อเพิ่นเนี่ย
ไปเห็นครั้งแรกก็ได้สามโตเลยพี่
อืมฝากมันบักล้านเด้อบักล้านออกมาหลานเจ้าฝากเรียกมาให้เจ้า
ครับ
จ้ะ
พ่อใหญ่มันว่าใส่บ่เบิ่งน่ะโอ้แม่นลีสองสองหนึ่งแม่นอยู่แล้วมันบอกข่อยซื้ออยู่แต่ว่าเขาบ่ได้ซื้อว่ะ
เพิ่นเขียนให้เลยบอกครับ
เพิ่น
ฮะ
เพิ่นเขียนให้เลย
สองสองหนึ่งนะคะเข้า
เออเขียนเขียนให้เลยได้หนึ่ง
อืม
สามตัวตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม
หนัง หนังสือเราเลยนะหันเนี่ยอันเบิ่งเบิ่งคักดูหันเออนี่หนังสือเพิ่นฤาษีองค์ดำได้หนังสือเพิ่นเอง
อันนี้คือลายมือเพิ่นเลย
อืม
ได้เขียนน่ะ
อ๋อนี่นี่นี่
ฤาษีองค์ดำ
เออ
นี่เพิ่นเขียนให้เลยสั่น
เออมาให้เบิ่งเลยในในอักษรของเพิ่น
สองสองหนึ่ง
ครับ
เลยแหมเขียนให้เลยได้
ค่ะ
อ
งวดที่ผ่านืมาสอง
ม
เอองวดที่ผ่านมาเนี่ยหนังสือเราน่ะเออมาว่าเราคือหนังสือเขียนงามแท้มันว่า
สองหนึ่ง ครับ
ค่ะ
คนจบสูงๆเติบอยู่ได้นี่มันว่า
อืมแต่ว่าเนี่ยเบิ่งก็คือจังคนบ้า
หลานเว้า เออเออเป็นญาติมันว่าคำแม่นพอลูกไปเห็นญาติญาติอยู่ในป่าในดงมันว่า
อืม ครับ
<laughs> ไปกูแลนใหญ่แล้วว่ากูบ่อยู่แล้ว
วันนี้ไปพ่อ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 เพิ่นแล้วเมากับเพิ่นเพิ่นสิให้จักงวดก็ค่ะพ่อ
ให้หกงวดมันว่า
ให้หกงวด
เมื่อก่อนมันโทรมาไหนบาง
ครับ
มือแรงมือแรงมืออื่นก็จะโทรหาผู้ลุงอีกย่านย่านผู้ลุงบ่ซื้อ
ครับ
เลขตัวนี้มันว่า
อย่าลืม
อืม
เออถือออกให้แท้คิดบอกหกงวดนี่จะให้ถือทุกหกงวดเลยเขาว่าไหมมันบอกให้ฟัง
ครับ ครับ
โอ้จะถูกแล้วว่าคันหกงวดจะรวยได้แล้วมันว่าคันซื้อหลายบางงวดคนซื้อหลายแล้วมันว่า
งวดงวดวันที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
หมอว่าหาซื้อแบตเตอรี่หาก็ได้สิบแปดใบมันว่า
โอ
มันโทรมาน่ะ
้
แสดงว่างวดนี้เพิ่นก็เขียนให้แล้วแม่นบ่พ่อ
เออเราเราเราเขียนเขียนให้หมอเลยนี่นี่นี่ตัวเดียวสิได้แล้วบ่หลายตัวได้ของเพิ่นน่ะ
ครับ ครับ
บ่คือเฮาได้เนี่ยเฮาให้ครูได้ของเพิ่นตัวเดียวนี่
มันมีตัวใดแน่พ่อ
ของเพิ่นนี่แปดเก้าสองของเฮาสองเก้าแปดแหมอ้าวคือกลับกันสิ
อืม เอาของปูอินดำแปดเก้าสองบ่พ่อ
เลข เออนี่เลขเฮามันถึกตรงๆแม่นบ่โลกเลขเราบ่พันมาแต่นี้ได้มันเฮ็ดบ่เจ็ดเก้าของเฮาก็เจ็ดเก้าคันมาสิเนาะ
ค่ะ
คันขึ้นไปสิก็แปดสี่นี่ของเพิ่นแปดสี่ของเฮาก็ถึกเนี่ย
ค่ะ อืม
แปดเจ็ดสี่เก้าของเฮาได้นี่ของฤาษีได้นี่
ค่ะ
มันเลขตัวเดียวกันแต่ว่ามันกลับกันซื่อๆแหม
บอกว่าผมอยากถามของปูอินดำก่อนนะแม่พ่อเพิ่นให้เน้นๆมาตัวใดยังสิแม่ครับ
ปูองค์ด
เพิ่นเพิ่นเรียนมาบ่
ครับ
แปดสี่นี่
ครับ
แปด
ตัวเดียวได้
สองตัวเนี่ยแปดสี่
สี่
เออล่างได้
สามตัวนะพ่อ
สามตัวก็แปดเก้าสองตัวเดียวเลยแหม่
ครับนั่นแหละผมเลย
แปดเก้าสองกับแปดสี่เนาะค่ะเนาะ
เออบ่หลายตัวเด้ เออนี่แหละนี่เขาเล่นตัวนี้ได้เนี่ยเพิ่นนั่นเออเพิ่นนี่น่ะ
ซ้ำนี่เพิ่นให้
อืม
ให้แค่นี้บ่พ่อปูฤาษี
ฤาษี ฤาษีองค์ดำให้ให้เท่านี้เพิ่นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แต่เลขเลขเขาก็ให้ให้คู่นึงนี่สามสามสองแล้วก็สองเก้าแปด ของเขาได้นี่
เอาเอาของปู่ฤาษีอินดำให้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เอฟซีเบิ่งซะ
เอาของ
เอา
ก่อนเนาะ
อินดำก่อนนะครับเพราะว่าญาติเอฟ
เอาองค์ดำเนาะ
ซี เป็นซับสน
ค่ะ
เออนี่องค์ดำนี่ก็ตัวนี้แหละแปดสี่เด่นได้เนี่ย
นะครับ ครับ
ค่ะ
เด่นแปดสี่แล้วก็ เด่นบักสามตัวนี่ก็แปดเก้าสองนี่ของ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นวันงวดวันที่หนึ่งนี่ไหน
ครับ
หมอบอกมา
แต่งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้สองสองหนึ่งแม่นบ่พ่อ
ให้สองสองหนึ่งนี่นี่
ครับ
อีหยังเจ็ดเก้าของปู่อินดำอีหยังพอตัวร่องบ่
นี่นี่นี่ตัวนี้นี่ ฮะ
เจ็ดเก้าคือตัวร่องบ่พอ
อันนี้บอกเออตัวเฮาเฮาเพิ่นว่าบ่บ่ให้ซื้อหลายหลานเว้าได้นี่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกเราว่าให้
อ๋อตัวร่องเจ็ดเก้าเขียนนำ
ฤาษีองค์ดำเราบ่บอกว่าบ่ให้ซื้อหลายเด้
เก้า
อ๋อ
ลูกหลานว่าบ่ให้ซื้อหลายตัวนี้ให้ให้เด่นตัวนี้หลานเว้า
อ๋อ
ให้ซื้ออยู่แต่ว่าบ่แม่นตัวเน้น
เออเราบ่เว้าได้นะเราเราเขียนให้แล้วเลยคนมันปึกเราว่าต้องเขียนให้แบบนี้จังสิฮู้
เจ็ดเก้านั่นตัวหนึ่งเนาะพี่น้องจะเป็นตัวร่องไว้ตัวกันไว้
อย่า เออเราว่าอย่ามาถามว่าบอกเลขบอกหวยเด้อเพิ่นว่าบอกบอกบอกหมอน่ะแม่หมอทหารหลานน่ะ
ค่ะพ่อ
ค่ะ
ครับครับผมบ่ถามดอกครับผมเอาอัน ปัจจัยมาให้มาให้ปู่หมอว่าบ่บ่บ่เอาดอก
ค่ะพ่อ
ให้สมเจ้าข่อยข่อยมัน
โอ้เพิ่นได้โชคสองสองหนึ่งแล้วเพิ่นเลยสิเอาเงินไปถวายเพิ่น
มันมีพออยู่พอกินแล้ว เออเอาเงินไปถวายเพิ่นบานเพิ่น
จ้า
เพิ่นเพิ่นก็มีหมู่อยู่นะมันอยู่น้ำเพิ่นน่ะ
ค่ะ
หมู่หรือสมุนกับบ่ฮู้แล้วหมอนึงก็พายาม จักสิยามยังบ่ฮู้มันว่ามาน้ำเพิ่นน่ะ หมอนั่นก็ได้
ถือว่าเป็นโชคเลยเนาะพ่อไปเห็นครั้งแรกกันเนาะ
หมอนั่นบ่ปากหมอนั่นน่ะบ่ปากบ่เว้าถามก็บ่เว้า
ค่ะเพิ่นสิใหายจากงวดก็พอ
เจ็ดงวดอันหกงวด
ตอนนี้คือเป็นงวดที่สองบ่
งวดงวดเอองวดที่สองนี่
ค่ะ
สาธุเด้อปู่เด้อ
อ่ะพี่น้องให้โชคให้หมานำกันสุขสุขคน
โอ้ยข่อยว่าคันคันถือบัก ของฤาษีนี่บอกบอกแปดเก้าสองนี่ร้านเขาว่า ดังทั่วปัดมันมันไปบอกพี่บอกน้องมันอยู่เทาแท่นอยู่อุบลอยู่ศรีสะเกษบอกว่าได้น้องมันน่ะ
ครับ
มันได้ลูกได้ลูกสี่คนน้องชาย
แต่ว่าแปดเก้าสองนี่อันผู้เอามานี่บอกทั่วเบิดแล้ว
ทั่วทั่วเอิญบอกบอกร้านมันเหลือซื้อไอ้น้องมันเนาะ
ครับ
น้องมันอยู่สุรินทร์ไปเอาผัวอยู่มันก็โทรไปบอกให้ซื้องวดมอยาเขาก็ถือห้อยหลายเติบแล้วถือมันคู่คนน้องนั่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มันบอกให้น้องมันซื้อ
อืมแต่ตรงๆนะพ่อเนาะ
มันเป็นลูกกก ฮะ
แต่สองสองหนึ่งตรงๆว่าที่ผ่านมา
เออตรงๆเลยไหนนี่นี่นี่ถือตรงๆเลยไหนพุ่นเนี่ย
อ่ะพ่อ เอาตัวเลขแนวทางของปู่ฤาษี องค์ดำนะครับ
ครับครับ
อันนี้ปู่ฤาษีองค์ดำให้เอฟซีดูก่อนเนาะ
ครับ เพิ่นไหมานะครับ
เออเอา
นะคะ
งวดที่ผ่านมาปู่เพิ่นให้สองสองหนึ่งนะครับแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาแปดเก้าสองแปดสี่ตัวกันคือเจ็ดเก้านะครับ
ครับ
นี่แค่นี้เนาะครับเนาะ
ครับอย่าลืมว่าเพิ่นสิบอกให้หกงวดเท่าไหนหมอว่า
โอ้เพิ่นจะให้หกงวดป่ะครับ
เออเออแล้วแล้วเลยบานนี้
ครับ
แล้วเพิ่นจะไปไสเพิ่นบ่บอกไหม
จะให้แค่หกงวดบ่พ่อ
ครับ
อ๋อค่ะ เพิ่นว่าจะให้แค่หกงวด
เป็นหยังกะยาหมอนี่ว่าขอขอแต่ว่าได้หกงวดก็พอแล้วหมอว่าหมอนั่น
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิบ่บอกไผบอกแต่ผู้ลุงนี่ได้กำนองนุ่งเขาเท่านั้นเด้
อืมครับ
เออสิบ่บอกผู้อื่น
แสดงว่าพ่อจะรู้เป็นคนที่สองเนาะ
ครับ
แสดงเป็นความโชคดีของหลานเนาะครับเนาะ
แต่แต่แต่คนจะไปขอถ่ายคลิปนี่หมอหมอยังบ่ถ่ายเด้
ครับ
ย่านมันดังทั่วโลกมันว่าบ่ต้องถ่ายเดี๋ยวผมสิมาบอกคือเก่ามันว่า
ครับ
อาจจะขออัน
บอกให้ซื้อน้ำกันคือเก่า
อืม
ลงคลิปขอเบอร์โทรจังสียังบ่ทันได้ให้
อืม
บ่มันบ่ให้เด้
จังสี
ครับ แปดเก้าสองสำหรับแนวทางสามตัวนะครับสองตัวจะมีแปดสี่ที่เน้นๆนะครับ
ค่ะ
ตัวกันก็คือเกตเก่าหามลืมเด้อครับเด้อ
งวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
ครับใกล้ใกล้สิฮอดนี่ล่ะ
ค่ะนะคะ
อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่องค์ดำนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอโชคโชดมั่งหมานนะครับสำหรับแนวทาง ของคุณพ่อสำราญชัยนะครับหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อสวัสดีครับ